เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ เนี่ยสิ่งสำคัญตอนนี้ที่ ซื้อกันเยอะเลยก็คือแมสนะครับ เนี่ยสั่งซื้อออนไลน์มาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะส่งมาอย่างนี้ ตัวแมส แล้วก็ตัวตัวกล่องมาอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีกล่องเนี่ย เอ๊ะมันจะมาประกอบยังไงทำยังไงนะบางคนทำไม่ถูก นะว่าต้องประกอบยังไงอย่างนี้รู้ว่าอย่างนี้มันก็ไม่ได้ อย่างงู้นก็ไม่ได้อะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาบอกวิธีแล้วกันนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ คนที่รู้แล้วก็ผ่านไปเลยนะเรื่องนี้มันง่าย ๆนะครับนะ แต่ว่ามันไม่ง่ายสำหรับบางคนนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูนะ เนี่ยก็เอาอย่างนี้เลยนะปึ๊บอย่างนี้ก่อน นะปึ๊บ เอาด้านข้างนี้ลงก่อนนะครับปึ๊บนี่นะด้านข้างเนี่ย นะ แล้วก็พับด้านนี้ลงมา อ่า เห็นไหมแล้วมันก็จะมีด้านนี้สอดลงไปได้ ก็สอดลงไป ปึ๊บ สอดลงไปเลย สอดลงไปในนี้ อ่า แล้วก็ไอตัวด้านข้างเนี่ย เห็นไหมมันจะมีด้านข้างตรงนี้เราก็เอามาเกี่ยวตรงนี้เกี่ยวเกี่ยวกับ ขอบตรงนี้ อ่า เกี่ยวกับขอบด้านนี้อ่าแล้วแล้วฝั่งนี้ก็ เกี่ยวกับขอบด้านนี้เหมือนกัน ใส่ใส่ล่างขอบด้านเนี้ย เห็นไหม นี่ ปึ๊บ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับนี่ เห็นไหม นี่นะครับ ก็จะกลายเป็นกล่องใส่แมส ปึ๊บ อ่าแล้วก็เราก็เอาแมสมาใส่ อ่า พับไปพับตรงนี้ลงมา พับตรงนี้ลงมารีดๆหน่อย ตรงนี้ อ่านี่ก็รีดมาหน่อย ตรงนี้ก็พับได้นี่เห็นไหม นี่พับได้ปึ๊บ ปิดลงมา อ่าแล้วมันก็จะมีตัวล็อก ลิ้นเป็นลิ้นล็อกอย่างเงี้ย เสียบเข้าไป อ่าเรียบร้อยครับนี่เห็นไหมมันก็จะได้เป็นกล่องใส่แมส เรียบร้อยนะครับเอาเก็บไว้ที่บ้านหรือว่าที่ทำงานก็ได้นะ อันนี้นะสั่งซื้อมาทางออนไลน์นะครับนะตอนช่วงนี้ ราคายังไม่แพงก็รีบสั่งมาไว้นะครับอ่ะเพื่อป้องกันโควิดอย่าลืมนะครับ สวมแมสตลอดเวลาตอนออกจากบ้านนะครับนะ ป้องกันโควิดนะครับ ใครยังไม่รู้วิธีการ ทำกล่องยังไงก็เนี่ยทำอย่างเงี้ยนะลองทำดูนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ